สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะ รถกระบะหล่อๆค่ะหล่อดูดีมีสไตล์นะคะ รถคันนี้มีหน้าร้านด้วยนะคะ ทุกท่านอยู่แถวสุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานครค่ะ Chevrolet Colorado Cab 2.5 ดีเซล LT รถปี 2013 เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 142,000 โลนะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ 138,000 บาทเท่านั้นค่ะ หล่อดูดีแบบนี้เลยทีเดียว กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power มีระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ ตัว cab เปิดได้ค่ะ ภายในโดยรวมแล้วยังสวยนะคะ เบาะผ้าสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำ สีโดยรวมยังสวย มีริ้วรอยบ้างบางจุดนะคะ ตามกาลเวลาค่ะ ดูรูปเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 นะคะ สามารถต่อขับขี่ใช้งานกันได้นะคะ ราคา 138,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิป โทรไปคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ